ครับสวัสดีครับวันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับที่อีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองเมื่อวานนะครับบอกวันที่ผิดเมื่อวานเป็นวันที่12นะครับแต่ว่าเราบอกเป็นวันที่11นั่นเองเอาลง TikTok ก็ผิด YouTube ก็ผิด Facebook ก็ผิด <coughs> ก็วันนี้จะเป็นวันเสาร์ที่13นะครับเสาร์ที่13พฤษภาคมพ.ศ. 2566นั่นเองก็อย่าลืมนะครับวันพรุ่งนี้เป็นวันอาทิตย์ไปเลือกตั้งแต่ว่าหัวร้านเนี่ยจะมีปล่อยรถลูกค้าหนึ่งท่านนะครับที่อยู่บ้านด่านและท่านก็เป็นกรรมการคณะกรรมการเลือกตั้งด้วยนะก็จะรีบมารับรถเรานัดกัน 5:30 นะครับแต่ว่าของพี่ต่ายเนี่ยจะต้องมาประมาณสัก ตี 5นะครับเพื่อมาเตรียมรถ 5:30 ก็พาลูกค้าแนะนำการใช้รถนั่นเอง แล้วก็ส่งมอบ6 โมงแยกย้าย <laughs> อ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้อย่าลืมไปเลือกตั้งกันนะครับก็วันนี้ตอนแรกว่าจะรีบเขียนเอกสารปั้นงานนะครับแต่ว่าจะมีลูกค้าหนึ่งท่านนะครับของพี่อุ้มที่อยู่อำเภอบ้านกรวดนั่นเองนะครับ จะจดทะเบียนกรุงเทพนะครับจดทะเบียนบุรีรัมย์เนี่ยของพี่ต่ายจะใช้ตัวลายเจสซีเนี่ย2ลายนะแล้วก็ กรุงเทพนะครับมันต้องใช้ทั้งหมด4ลายนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องไปลอกเพิ่มอีก2ลายก่อนที่จะไปลอกเพิ่มเราก็ถือโอกาสเดินดูนะครับว่ามีรถรุ่นไหนที่ยังเหลือและรุ่นไหนที่เข้ามาใหม่เพิ่มได้ชุดนี้เป็นชุดเดิมทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว LDA Cab หรือว่า4ประตูนะครับ 740,000 กับ 840,000 4ประตูกับแคปนะครับต่างกันอยู่ที่ 100,000 บาทนั่นเองตัวนี้ SDA นะครับก็ 635,000 คันนู้น 740,000 บาทนะครับก็ราคาจะชนกับเจ้าตัว LDA ยกสูงนั่นเองก็คือเจ้าตัว X Series Speed 740,000 บาทสีเทาแรมโบ้ ตัวนี้จะเป็นตัว Phantom นะครับเครื่องตัวลืมว่ะเป็นเครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง 3,000 นะครับ Phantom ตัวนี้เครื่อง 3,000 แล้วก็ยังไม่มีรถว่างถ้าใครอยากได้ Mu X เครื่อง 3,000 นะครับก็จะมีสีขาวมุกโดรไมว่างอยู่1คัน 1,551,000 บาทนะครับเป็นตัวแม็กลายปัดเงานั่นเองตัว Phantom เนี่ยเขาจะเป็นเจ้าตัวแม็กสีดำ คันโน้นจะเป็นเจ้าตัว Cab 4 Highlander 1.9 เกรด Z สีดำมีลูกค้าท่านใดอยากจะดูไหมครับเห็นจอดมา2วันและไม่แน่ใจว่าเขาเอามาจอดทำไมลูกค้าน่าจะมาจ่ายเงินนะครับเซลล์ก็เลยเอามาให้ดูแล้วก็จอดยาวเลยทีนี้ <laughs> แล้ววันนี้นะครับ ก็ เป็นวันก่อนวันเลือกตั้ง1วันใช่ไหมเขาก็งดจำหน่ายแอลกอฮอล์นะครับ ไม่เป็นไร สต็ <laughs> อกเรามี <laughs> งดจำหน่าย2วันไม่น่าจะมีผลอะไรกับเรา <laughs> <laughs> แล้วก็เมื่อวานนะครับก็ไปเจอลูกค้าหนึ่งท่านอยู่ที่โลตัสไม่ใช่โลตัสสิอยู่โรบินสัน ก็เอาบูธกำลังจะเก็บบูธแล้วก็ลูกค้าทักมาถามเจ้าตัว Elegant 3.0 สีขาวมุกโดโรไมต์นะครับว่ามีรถหรือไม่แต่เอาจริงๆนะครับ Elegant เนี่ยก็จะเป็นรถที่จองแล้วค่อนข้างจะต้องรอสักพักนะครับเดือน 2 เดือนก็ว่ากันไปถ้าสีขาวมุกอาจไม่นานเท่าไหร่ถ้าสีแปลกๆนี่ที่ปล่อยล่าสุดนี่3 เดือนนะครับของคุณน้องปฏิพลที่เป็นเจ้าตัว Elegant สีเงินเซอร์แมท แต่นี่ 3.0 ก็น่าจะรอเหมือนกันนะ ทำงานหิวอึ่ง <laughs> เดี๋ยววันนี้นะมีโอกาสไปหาลูกค้าที่วังน้ำเขียวเดี๋ยวจะแวะซื้ออึ่ง อึ่งย่างอ่ะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูจะได้ไปนะ แต่ไปนั่นแหละหาลูกค้าแต่ไม่รู้จะได้เจออึ่งไหม <laughs> อ่ะ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นโซนที่จอดรถของเราทั้งหมดนี่ครับก็จะมีฝั่งนี้ก็จะเป็น จอดแม่ลูกนะครับเวลาที่แม่จะไปเช็คนะครับเขาจะเอาลูกมาฝากไว้ตรงนี้ก่อนคันนู้นจะเป็นรถใหม่นะครับสำหรับเจ้าตัวตู้ทึบไม่เอ้ยเป็นรถทดสอบหรือว่าน่าจะเป็นตัวรถทดสอบไหมถ้าเป็นแบบนี้ไม่แน่ใจเดี๋ยวลองดูก่อนเดี๋ยวไปถามเซลล์รถใหญ่เขาให้ ที่จอดอยู่ด้านหน้านะครับคันที่มีให้ดูอยู่ตอนนี้ก็จะเป็น ตัว LDA 4 ประตูนะครับ 840,000 บาทเป็นรุ่นเดียวกับคันที่จอดอยู่ด้านหน้า คันนู้นนะครับกับ2คันนี้เหมือนกัน เป็นรุ่นเดียวกันนะ แล้วก็คันนี้เป็น Cab 4 Highlander 1.9 เกรด Z 97,000 บาทนะครับทุกคนแล้วก็ เหมือนกันสีบรอนซ์เงินนะครับ จะมีเกียร์ออโต้ที่เป็นของลูกค้าเรานะครับที่จะรับวันที่ 22 ด้วยเช่นเดียวกันนะครับวันที่ 22 เนี่ยลูกค้าจะรับได้เลือกตั้งแต่บ่าย 3 โมงครึ่งถึง 18.00 เพราะฉะนั้นก็เอาบ่าย 3 โมงครึ่งแล้วกันเนาะ <laughs> ใหญ่ถึง 18.00 เลยนะและคันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นคันนี้เป็น Elegant สีบรอนซ์เงินนี่ สีบรอนซ์เงินสีเทาสีเงินเซอร์แมทนี่ก็พอสมควรอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าลูกค้านิยมเขาจะนิยมจองเป็นพวกสีขาวกันสีขาวที่มาเร็วอย่างนี้นะ แต่ขายดีเป็นอีกรุ่นนึงที่ขายดีไม่ใช่ไม่สวยขายดีเป็นสีที่อมตะมากๆนะครับ ดูได้นานไม่เบื่อแล้วก็เวลามีพวกรอยขูดขีดอะไรเงี้ยสังเกตยากทำความสะอาดง่ายด้วยนะ สีขาวสักพักจอดตากฝนสักพักเอาเป็นคราบเฉยเลย แล้วก็ต้องค่อนข้างทำความสะอาดบ่อยอันนี้ก็จะเป็นตัว SDA Cap 642 ทั้งคู่นะครับ642 ทั้งคู่ถ้าเป็นสีขาวจะเป็น 635 ไม่ใช่635 บาทนะ 635,000 บาทคันนี้จะเป็นเจ้าตัว Mu X นะครับก็เป็นตัว Ultimate สีเงินเซอร์แมทนั่นเองมีลูกค้าท่านใดอยากจะดูไหมยอดนิยมตลอดกาลนะครับขายดิบขายดีเป็นหนี้พอเห็นคลิปนี้มาเยอะแล้วก็คือเจ้าตัว Cab 4 Highlander 1.9 เกรด X Series สีขาวมุกโดโรไมต์นะมีลูกค้าบางท่านท้วงติงมานะครับโอ้โหหัวร้านฉันเห็นแกถ่ายเนี่ยนะครับฉันก็ต้องเป็นหนี้เพราะแก <laughs> ไม่เป็นหนี้มีทางเดียวครับเราต้องซื้อสดนะครับ <laughs> พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น ใครจะมีเงินซื้อสดก็ซื้อไป <laughs> หัวล้านคนหนึ่งแหละนะครับ เกรด Z 750,000 บาทนะครับก็จะเป็นเจ้าตัว Space Cab 1.9 เกรด LDA นะครับอันนี้สังเกตดูไหมเนี่ยที่เหตุผลที่เขาแรปมาเนี่ยก็ป้องกันแบบนี้แหละ ขนาดจอดในร่มนะ4 ประตูนะครับขาวมุก แล้วก็คันนี้นะครับเพิ่งเอากลับมาจาก เขาเรียกว่าไงเพิ่งเอากลับมาจากข้างนอกหมาดๆเลยนะเป็นรถที่ลูกค้าจะรับนั่นเองส่งมาจาก ด่วนๆเลย <laughs> เป็นตัว Space Cab 1.9 X Series Speed สีขาวมีใครอยากดูไหม สวยนะครับสีขาวมันเป็นขาวไซบีเรียนนะครับทุกคนก็คือมันจะขาวจั๊วเลยถ้าเป็นขาวมุกโดโลไมต์เนี่ยมันก็จะมีพวกเม็ดบรอนซ์อยู่ข้างนอก นานๆทีเข้ามาตรงๆนะครับ 853,000 บาทขาวมุกโดโลไมต์เพิ่มอีก 7,000 บาทเป็น 860,000 มีใครอยากจะดูรุ่นนี้บ้าง X Series นะครับ ตัวแคป แจ้งได้แจ้งได้ อันที่จริงก็น่าจะมาถ่ายคันนี้ดูนะไว้วันจันทร์ก็ได้อะถ้ามันยังอยู่นะ คันนู้นก็จะเป็นของคุณพี่เบญจวรรณจากพุทธไทยสงฆ์นะครับเดี๋ยวจะมีการอัปเกรดด้วย แล้วก็ไปส่งที่พุทธไทยสงฆ์เนี่ยวันที่ 20 ได้เลยได้เลยส่งถึงบ้านคันนี้เป็นของใครไม่ทราบของใครไม่ทราบแล้วก็จะเป็นเจ้าคันนี้นั่นเองนะครับที่พี่ต่ายจะ มาลอกลายเจสีจะเป็นเจ้าตัวแคปโฟ 1.9 เกรด SDA ตัวเชสซีนะครับ ของรถเนี่ย มันจะอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวให้ดูเห็นไหม ไม่แน่ใจว่าเห็นไหม นี่ทุกคนเนี่ย จะอยู่ตรงนี้ เอางานงอกละเราลืมเอากระดาษมา ซึ่งมันก็จะมีกระดาษอันนึงอะที่ เอา เนาะ ลืมเอากระดาษที่แบบเวลาเราลอกเสร็จแล้วต้องแปะมา อุปกรณ์ก็จะมีเนี่ย ฝั่งนี้จะอยู่ฝั่งประตูของผู้ขับขี่นะครับทุกคน เราก็จะแปะไปแบบนี้ เนี่ยก็ใช้ดินสอปกติเนี่ยก็ทำอย่างเงี้ย อ่ะ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพี่ต่ายจะลอกลายเชสซีให้ลูกค้าก่อนก็ขอให้ทุกท่านนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จน เดี๋ยวพบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ เฮ้ย อ่ะ เจอกันเจอกัน